หมกปลาซิวกะ ธรรมดาแล้วพี่น้องแต่ว่ามันบ่ธรรมดาตรงที่ว่าเฮาไปหามาอีกแล้วก็บ่ต้องซื้อเขากินพี่น้องเดี๋ยวหมูอ้วนไม่กินด้วยนะเป็นเพราะว่าเป็นหมกปลาซิว <laughs> อืม ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับเมื่อนี้ได้หมกปลาซิวเด้อพี่น้องเด้อหมกปลาซิวที่คอยไป ยกมากครับไอ้ แม่กับน้องหมูอ้วนนะครับพี่น้องอันผู้ใดอยากเห็นกลับไปเบิ่งในแฟนเพจเด้อเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งว่าไปหาปลาซิวแบบไหนมีอันหมกปลาซิวมีผักกับแกล้มนิดหน่อยพี่น้องมีหน่อไม้ไปหาสดๆจากสวนบ้านยายแล้วก็มีถั่วพูมีบักแข้งข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยเอา มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออันทางไก่ทางไก่หมกปลาซิวกะ ธรรมดาแล้วพี่น้องแต่ว่ามันบ่ธรรมดาตรงที่ว่าเฮาไปหามาอีกแล้วก็บ่ต้องซื้อเขากินพี่น้องเป็นหมกปลาซิวที่ ส่งเครื่องคือใส่ผักอีตู ตำเครื่องเทศใส่พี่น้องตำเครื่องอันตะไคร้ ใบมะกรูดพริกหัวหอมแดงบักกระเทียมปรุงรสด้วยผงชูรสน้ำปลาร้าพี่น้อง ผงชูรสน้ำปลาร้าอย่าขาดแค่นั้นพี่น้อง อย่าสู้ใส่เกลือแล้วมันสิเค็ม <laughs> เอามีอันมากระถินน้ำพี่น้องมาแซ่บๆกับผู้ใหญ่บ้านเด้อ เอฟ ซี ที่อยู่ทางไกลทางไกลมาครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน กินผู้เดียวหมูอ้วนไม่กินด้วยนะเป็นเพราะว่าเป็นหมกปลาซิว <laughs> อืม หอมค่ะ หอมเนี่ย แซ่บครับนัวครับพี่น้อง <laughs> หมกใหม่ๆควันออกใหม่ๆยัง อืม แซ่บ หมกปลาซิวหน่อยพี่น้อง หมูอ้วนเข้าบ้านไปแล้ว เข้าห้องไปแล้ว ก็ตั้งฉากให้เสร็จแล้วก็ไปเลย <laughs> กินพูดเดียวกันอันจะพึงถามหาเด้อหมูอ้วน น้องจะมาเป็นคลิปๆแล้วพี่น้อง หมกปลาซิวหอมหอมหอมผักอีตู ใส่ต้นหอมน้ำพี่น้อง ครับ อืม ผักอีตูเน้นๆพี่น้องเห็นปะ ผักอีตู หอมผัก มาเด้อคนอยู่ต่างประเทศ มากินข้าวขาวบ้านเฮาเลยพี่น้อง กับข้าวบ้านเราอร่อยที่สุด โดยเฉพาะที่เราทำเองพี่น้อง ฝีมือเจ้าของเอง เฮ็ดเอง แซ่บ หมกบางไงพี่น้อง หมกให้มันอัน อลังการไปก่อน เบิดบ่เบิดจังว่ากันอีกทีนึงพี่น้อง มีลูกโดด ลูกโดดเข้าแล้ว โอ้ น้ำมันสดต้ม ต้มน้ำเดียว รสชาติก็ ออกขมนิดๆ อันนี้แกงแซ่บเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิแกงหน่อไม้สู่กิน แซ่บนัวพี่น้อง อืม หอมเครื่องเคียง คอยใส่ผักอีตูเป็นสวนแล้วเนี่ย ดับข้าวกันพี่น้อง เจอเครื่องเคียงก็แม่ กับบ่ข้าวแล้วพี่น้อง ตะไคร้มันมะกรูดตำหัวหอมกระเทียมตำ เอาอยู่ คุยผักอีตูกับลูกโดด อืม แซ่บแห้ง อันนี้แซ่บไหม ทุกคนมักกินเลย บักแข้งบักแข้งขม บักแข้งธรรมดา แข้งบ้านเฮานี่แหละมะเขือพวง กินแล้วเป็นยาพี่น้อง มีประโยชน์ ไปหามากินเด้อไผไว้ยังบ่เคยกิน แซ่บ แซ่บแซ่บจัง โอ้ เพชรลูกโดดแล้ว แซ่บแห้ง หมกข้าวเฮี้ยนนี่พี่น้อง กินใบกะซิโอเวอร์เกินละ อืม แซ่บ ผักอีตูเน้นๆ อืม แซ่บพี่น้อง ข้าวเบิดติ๊บแล้ว เบิดเดียวข้าวเบิดติ๊บแล้วพี่น้องนะ อืม อืม แซ่บครับ หอมไหม ควันห่วยๆอยู่ อืม ครับ ผู้ใดอันคิดฮอดหมูอ้วนกะ อันอดเอากันเด้อเดี๋ยวอันน้องสิมา <laughs> เพราะว่าตั้งกล้องแนวนี้อ่ะ อันคนเบิงสิหลายว่าซั่นพี่น้องมีอันช่องใหญ่ๆแนะนำมาข่อยก็เลยตั้งแนวนี้ลองเบิง อย่าเพิ่งจมเด้อ อันทาง Facebook แฟนเพจเขามักจังซี่ <laughs> ทาง YouTube ก็เบิงจังซี่เด้อพี่น้องแล้วเบิงข่อยผู้เดียวกันได้ดอก <laughs> เดี๋ยวหมูอ้วนมา เดี๋ยวมาหมูอ้วนเด้อ คลิปนี้ไปก่อนนะครับเนาะก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนแล้วก็มีเงินทองใส่หลายๆครับ และที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงแย่งกันพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุมสุขคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย See you next video. Thank you for watching.